สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมเมนูแนะนำนะคะ ห่อหมกหัวปีนะคะห่อหมกหัวปีสมุนไพรนะคะ จะไม่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ไม่ใส่เนื้อค่ะ พูดถึงเนื้อปลาเนื้ออะไรไม่ใส่ เราใส่แต่ผักล้วนๆนะคะ เปิดเลยค่ะ อันนี้เราก็เอามาชมหนึ่งห่อนะคะ มาแนะนำนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ ก็มีกะทินะคะ แล้วก็ใส่กะทิ พริกแกงนะคะ แล้วก็ ใบนะคะ ใบมะกรูดซอยลงไปนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะคลุกเคล้าให้แห้งๆนะคะ แล้วมาใส่ไอ ใส่ใบตองห่อนะคะ ห่อให้สุกนะคะ อันนี้เราก็เอามาหนึ่งห่อนะคะกำลังร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้นึ่งไฟอยู่นะคะ อันนี้ก็เราก็ ให้ดูนะคะว่ามีมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เป็นห่อหมกหัวปีนะคะ ก็มีนะคะ มีผักนะคะ ผัก หัวปีนะคะ เราเอาไปล้างให้เกลี้ยงให้สะอาดให้ขาวนะคะ ให้ขาวเสร็จแล้วเราก็ซอยซอยแล้วก็เอาหัวปีนะคะ ใส่ ในภาชนะของเรานะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงเครื่องปรุงรสกะทิไปนิดหน่อยกะทิอย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวพวกปรุงมันจะแห้งช้านะ นี่นะคะห่อหมกหัวปีนะคะ นี่น่าทานไหมคะค่ะก็เป็น คลิปสั้นๆนะคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็มาแนะนำแล้วก็ เราจะมาแนะนำหนึ่ง เราจะมาแนะนำหนึ่งห่อนะคะ เราทำก็ประมาณสักห้าห่อนี่นี่เป็นคลิปแนะนำนะคะ ว่าแต่ละวันนะคะว่าเราจะทำเมนูอะไรนะคะ เมนูนี่หรือว่าเราจะไปซื้ออาหารมาแล้วก็จะมาแนะนำว่าอาหารที่นี่อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เมนูแนะนำของอร่อยอร่อยอันนี้คือ ห่อหมกหัวปีสมุนไพรนะคะล้วนๆเลยนะคะล้วนๆเลยนะคะกำลังร้อนๆเลยนะคะนี่นะคะขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็อยู่ในนี้นะคะฟันขึ้นเห็นไหมคะ มันควันขึ้นแล้วก็ให้ดูให้ชมนะคะค่ะมาชิมกันได้เลยนะคะ มาชมนะคะห่อหมกหัวปีสมุนไพรอร่อยอร่อยถึงใจของเราไปเลยนะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่าเอาสิ่งดีๆนะคะ มาแนะนำนะคะ อาหารแต่ละที่ว่าที่ไหนถูกบ้างที่ไหนแพงบ้างนะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ดูนะคะ ให้ชมว่าที่นี่อร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ อร่อยทุกราคาแพงหรือไม่แพงนะคะ ก็เป็นคลิปที่ เราไม่ไม่ทำคลิปยาวมากๆนะคะ จะทำคลิปสั้นๆ และเป็นอาหารที่ถูกปากนะคะ ถูกปากของเราแล้วก็ ทำให้สุขภาพของเราดีด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆเลยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุข เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุนะคะ